สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ สวัสดีตอนใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็มาพบกับยายน้อย ภาคจะเที่ยงเหมือนเดิมเพื่อนๆจ้า ตอนนี้ ก็ออกมา ที่เดิมหมายเดิม เพิ่งจะได้ไปสองตัว รู้สึกว่ามื้อนี้ปลาโดหลายหลายพี่น้องเอ้ย ปลาโดกัดสะดุ้งคอยสามบังสี่ สี่รอบสามสี่รอบแล้วนี่ ฝูงจนจิยุ่มจนจิบ่มีหม่องจิยุ่มแล้วปลาโด รู้สึกว่าวันนี้ปลาโดจะขึ้น มากัดสะดุ้งฉันพี่น้องเอ้ยนี่ วันนี้ก็ลมก็หันไปไล่เดิมจ้ะเพื่อนๆ หันเข้าหมู่บ้าน ยายน้อยก็จะเตรียมการ ย้ายอีกก่อนพี่น้องจ้ารู้สึกว่าปลา เมื่อนี้ นินรู้สึกว่าจะวิ่งช้ามาก ก็ได้ไปสองแต้มแล้วจ้ะเพื่อนๆ แต้มละยาง โดไอ้โดบ่ได้ดอกเมื่อนี้โดกัดแต่สะดุ้ง ได้แต่ ตองกายกับ นินน้อยนินใหญ่บ่บ่บ่น้อยแล้วก็บ่ใหญ่ดอกนินตัวนึงพี่น้องเอ้ย นี่ยายน้อยก็จะเตรียมการฝูงสะดุ้งคือเก่าแล้วพี่น้องยกขึ้นมาบาดนี้ก็ได้ มือ ปลาโดมันกวนแฮงมื้อเนี่ย ปลาโดเยอะจัด กัดสะดุ้งพุนหมดแล้ว เซ็งๆปลาโดเนี่ย เอาอันนั้นดูใส่ละฮะ เซ็งมันมากเลยปลาชะโดเนี่ย เดี๋ยวหาอันที่ฝูงสะดุ้งก่อนพี่น้องเอ้ย เตรียมการมาไว้อยู่ ว่าจะเอาปอฟางมาดึงมามัดเอายุ่มเอาอยู่ ปลาโดมันหลายหลาย ปลาโดมันให้มื้อเนี่ย ก็มื้อนี้ก็มีแพใหญ่ออกมาจาก ลำคลองแล้วจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าน้ำมันแห้งหลายแล้วก็เริ่มทยอยกันออกมาบ้างแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้คนที่อยู่ในคลองน้ำ เริ่มทยอยกันออกมาข้างนอกบ้างแล้วเพราะว่าข้างในนั้นน้ำมันเริ่มจะข้นแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำมันข้นแพก็จะออกลำบากก็เลยต้องทยอยกันออกมาพี่น้องจ๋า นี่ มื้อนี้บรรยากาศก็เป็นสีครึ้มๆนะคะ เป็นครึ้มแต่ไม่ถึงกับ เขาเอิ้นหยังเกาะเป็นครึ้มคือจังสิครึ้มฝนนี่แหละพี่น้องแต่ว่าสิตกบ่ตก ฝนตกก็บ่ย้านดอกย้านแต่ลมล่ะพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้เขาบอกว่าพายุ ฤดูร้อนอยู่ แต่ว่ามันสิมาถึงบ้านเฮามื้อใดก็ยังบ่รู้นะคะ แต่ว่าที่อื่นเขาก็พัดกระหน่ำไปหลายจังหวัดแล้วล่ะแต่ว่า จังหวัด บ้านฉันยังบ่ทันได้ฮอดอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้มีปรากฏการณ์ทางด้านการฝนวันนั้นเมื่อวานก่อนก็เป็นสีริ้นๆน้อยๆแต่ก็บ่ตก รู้สึกแค่ว่ามีเม็ดฝนตกลงมาหน่อยหนึ่ง ประมาณเมื่อวานก่อนพี่น้องเอ้ย ไปจ้าเดี๋ยวไปลุ้นนำกันนะคะเพื่อนๆจ้านี่ ลุ้นยอนำกัน มาเหมือนมาคนเดียวเหมือนเดิมแหละพี่น้อง ก็เลยบ่มีผู้ถ่ายทำวิดีโอให้ก็จำเป็นต้องถือไปเฮ็ดไป บางทีก็ย้านโทรศัพท์ตกน้ำคือกันละพี่น้อง เพื่อนฉันก็เริ่มจะลอยดางอีกแล้ว เพราะว่าเขาว่าปลาตะเพียนแล่น เพราะว่ามื้อนี้เป็นบรรยากาศครึ้มฝน ปลาตะเพียนมันทรงแล่นว่าซั่น เขาก็เลยเอาดางไปกางรัดปลาตะเพียนไว้ แต่บ่รู้ว่าจะถึกบ่ถึกนะคะ ไปจ้าเดี๋ยวไปยกสะดุ้งเบิ่งก่อนพี่น้องจ้า เพื่อได้โตจ้า